มโรมานะครับ กับสล็อตสายหลอนนะครับผมนะ กราบสวัสดีครับผมวันนี้อยู่ค่ายโจ๊กเกอร์เกมมิ่งนะฮะ อยู่เกมโรมานะครับ หลังจากที่สูตรแตกกันเยอะมาก ผมเล่นเองไม่แตกเลยนะครับผม อย่าไปตื่น มาเรา สูตรเสียพี่จัดเองครับผม <laughs> ไปครับผมเบ็ดสวยๆที่สิบห้าสักสองรอบ อ่า บวกให้หน่อยเซ บวกให้หน่อยเซ โอ้โหเหยียบมาได้ไงวะ อ้าวเฮ้ย รอสักครู่นะครับ โอ้โห เอาค้าง โอ้โห แกนแสนห้า เมเจอร์ห้าพัน มีเนอร์สองพันและมีเนอร์ มิ มินิห้าร้อย อ่า ช่วงนี้ก็อย่างที่ว่านะครับ เข้าฤดูหนาวนะครับ ก็ดูแลสุขภาพด้วยนะครับ ใส่เสื้อกันหนาวออกบ้านด้วยนะครับผมนะ หนาวแล้วนะครับผม ถ้าหนาวมากก็ไม่ต้องอาบน้ำนะครับ ก็นอนไปเลยครับผม แฮะ ไม่ใช่นะฮะ เออ ส่วนที่แอดไม่ได้พูดเล่น แอดชอบเอาความจริงมาพูดเล่นนะครับผมนะ ถ้าถามว่าแอดอาบไหม แอดอาบอยู่นะครับผมนะ วิ่งวิ่งเอา วิ่งผ่านน้ำเอา อ้าวเฮ้ย เป็นไรเนี่ย เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ น่าจะมีปัญหาเซิร์ฟเวอร์ มาแล้ว สิบห้ายูไปเรา โล่หนึ่งสองสามสี่โล่สี่ช่อง หาสิงโต สิงโต สิงโต สิงโตวายร้องให้แล้ว โอ้พองตาย โอ้สิงโต โอ้ตัดวายทั้งสองสามตัวนี้ โอ้โห ตายแล้ว โอ้โห สิงโต ต้องขออภัยในคำหยาบด้วยนะครับผม โอ้โห ขึ้นเบ็ดถูกเวลาจริงๆ บวกไปร้อยห้าสิบครับ เหยียกมา ฟาบ ไหนครับผม โอ้วายสามสองสองตัว มง มง มงแซะมง ฟาบ โอ้โห ไป ไม่เอามงก็ได้ มา โล่มา โอ้โห ก็จะถือว่าบวกอยู่นะ วายมา โอ้โห วายลงดีมากอะ วายลงดีจริงๆ โอ้ วายแถมมาให้อีกแล้ว โอ้ถือว่าลงดีอยู่นะฮะ ไปครับผม โอ้วายมาอีกแล้วอีหือบอกแล้วว่าวายลงดี เกือบบิ๊กวินเข้าไปดิ เกือบบิ๊กวินไปดิ มงลงไหมอ่ะ มง เฮ้ยไม่ใช่มงดิ โบนัสมาดิ โบนัสมาเลย สวยครับผมมา อยากลงมา ฟับ มาครับ มา ขวานมาช่องสามเร็ว โอ้โห ไปโผล่ช่องแรกได้ไงวะ โอ้โห สวยครับมา ไปครับ สี่ห้ามา ย้ำอีกทีครับ เอ้ย บวกมาสองสองห้า สวยไปดิเอ้ยยังหมุนได้อีก สวย โอ้โห วายลงมาอีกแล้ว <coughs> ไปครับผม เนี่ยวายช่วยชีวิตตลอดเลย อื้อหือ ไปครับ ยังบวกขึ้นเรื่อยๆอยู่นะ สวยครับมา เมื่อวานก็แบบนี้แหละ เหมือนสูตรแตกแหละ สูตรแตกปุ๊บ เสียปั๊บทันที ไปขึ้นหกสิบครับ เพี้ยเนี่ย โอ้โห โบนัสมาทำไมวะ ไปครับผม อือมาดิ มาดิ มาดิ มา มาดิ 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 บวกอีกหกสิบครับผมมา เอางุน ฟับ กดไปที่ห้าร้อยครับผมนะ มาพันละ